สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญครับ ก็คงจะเห็นนะครับในคลิปที่ผมได้นำเสนอไป ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับตรีโกณมิตินะครับ ตรีโกณมิติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าคุณคิดจะเรียนวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ หรือวิศวกรรมสาขาอื่นๆนี่แหละ พอดีผมสอนไฟฟ้าไง ก็เลยต้องพูดเน้นๆหน่อยนะครับตรีโกณมิติเนี่ยถ้าคุณไม่ได้นะครับ คุณจะจัดการปัญหาหลาย ๆ ปัญหาไม่ได้เลยนะครับ ย้ำนะครับ แล้วตอนนี้คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณไม่รู้ อันดับแรกนะครับ คุณไปหาสมุดสรุปสูตรคณิตศาสตร์นะครับทั่วๆไปนะครับ ซึ่งตกเล่มละไม่ถึง100 บาทนะครับ คุณอาจจะซื้อออนไลน์ หรือจะไปซื้อที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกที่นะครับที่คุณมี คุณลองไปหาดูนะครับ ลองหยิบลองเปิดลองดูนะครับว่า คุณสามารถที่จะทำความเข้าใจในสมุดเล่มนั้นได้ไหม พึงพอใจแล้วก็เลือกมานะครับ เพื่อเอาไว้เป็นแบบอ้างอิงนะครับว่าความถูกต้องมันคืออะไรเผื่อคุณเจอปัญหาที่เกี่ยวกับตรีโกณมิติแล้วคุณหาทางออกไม่ได้นะครับ บางครั้งการใช้ AI ช่วยนะครับ มันยังไม่ถึงเวลานะครับ การจะใช้ AI นะครับ ควรจะเป็นช่วงเวลาที่เข้าใจหลาย ๆ อย่างมากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วปรึกษา AI นะครับ อยากให้มีภูมิก่อน เพราะไม่งั้นเราจะถูก AI หลอกนะครับ คุณควรจะศึกษาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับตรีโกณมิตินะครับ ไปตามผมก็ได้นะครับ ผมจะค่อย ๆ ลง ผมลงตอนนี้ก็คือวงกลม1หน่วยนะครับ ลองทำความเข้าใจดูวงกลม1หน่วยคืออะไร1เรเดียนนะครับคืออะไรนะครับ และทำไม 180 องศาถึงได้เท่ากับพายเรเดียนนะครับ ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับ ในช่องที่ผมได้โพสต์ลงนะครับ ลองทำความเข้าใจดูนะครับ ในวันนี้ก็ตามกันเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม